เดอะช็อค ย้อนยุค
ในชั่วโมงนี้นะครับเรามาเริ่มต้นกันด้วยเรื่องของคุณน็อตกันละกันนะครับเรื่องของวิญญาณต่างด้าวนะครับเห็นบอกว่าเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่จังหวัดสุพรรณบุรีเมื่อแปดปีที่ผ่านมานะครับแล้วก็เป็นเหตุการณ์ที่เจอกับตัวด้วยสวัสดีครับน็อต
สวัสดีครับ
นะครับต้องอ่านว่าน็อตหรือน็อต
น็อตครับน็อต
น็อตนะครับน็อตอายุสามสิบปีนะครับทำงานแล้วแน่นอนนะครับทำงานเกี่ยวกับอะไรครับ
ครับผม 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 อ๋อเป็นข้าราชการครับ
เป็นข้าราชการนะนะครับอยู่ในเขาเรียกว่าระดับต้องใช้ว่าสีป่ะฮะน็อต
ครับผม เอ่อผมเป็นตำรวจนะฮะไม่
อ๋อเป็นตำรวจนะครับ
ครับผมครับ
เออนะครับอันนี้อยู่อยู่ประจำสนไหนอะไรยังไหมครับ
อ๋ออยู่ที่กระทุ่มแบนครับผม
กระทุ่มแบนนะ
ครับผม
นะครับแล้วก็ตอนนี้ก็โทรศัพท์จากที่นั่น
ครับผมครับ
นะครับเหตุการณ์ที่บอกว่าเป็นวิญญาณต่างด้าวนะครับไปเจอมายังไงครับน็อตในฐานะที่เราเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจ
ครับผม คือเรื่องมันเกิดมาประมาณประมาณแปดปีที่แล้วอะฮะ
ครับ
ผมยังตอนนั้นยังไม่ได้เป็นตำรวจเลย
อืม
ก็ยังทำงานอยู่ที่ที่ตัวเมืองสุพรรณนะฮะ
ครับ
แต่ทีนี้วันนั้นเนี่ยคือ ผมเนี่ยมามาเที่ยวที่ตัวเมืองจริงๆบ้านผมคืออยู่ที่สองพี่น้อง
อืม ครับ
ครับก็มาเที่ยวที่ตัวเมืองแล้วทีเนี้ย ก็มาเจอกับเพื่อนอีกคนนึงที่เป็นเพื่อนรักกันเนี่ยก็คือเขาก็ชวนเที่ยวจนกลับบ้านไม่ได้มันดึกแล้วครับ
อืม ครับ
เขาก็เลยบอกว่าเดี๋ยวให้ไปนอนบ้านแฟนเขาละกันเพราะแฟนเขาเช่าบ้านไว้
อื มอืม อือฮึ
ซึ่งแฟนเขาเนี่ยเป็นบ้านเช่ามีสองห้องนอนนะฮะ
ครับ
ครับ แฟนเขาก็จะนอนห้องนึงแล้วเพื่อนของแฟนเขาอะก็จะนอนอีกห้องนึง แล้วบังเอิญวันนั้นก็เป็นเอ่อเพื่อนแฟนเขากลับบ้าน
อืม
ก็เหลือเหลือแต่แฟนเขานอนอยู่คนเดียวทีนี้เขาก็เลยชวนไปนอนบ้านเนี้ยที่เขาเช่าอยู่เนี่ย
ครับ อืม
ผมก็เลยไปกันก็ขี่จักรยานยนต์ไป
อือฮึ
ครับผมไปถึงก็ไปเคาะเรียกที่บ้านนะฮะ
ครับ
ก็ ก็ไม่มีอะไร
อืม
ก็เข้าไปนอนก็จริงๆแล้วผมเป็นคนนอนในความมืดไม่ได้นะฮะ
ครับ อาๆๆเหมือนกัน
คือคือมันมันต้องให้เห็นสักนิดนึงอ่ะเห็นไฟลางๆก็ยังดีอ่ะ
อานิดหนึ่งถูกต้อง เออ
เพราะว่าผมกลัวว่าเวลามืดแล้วผม ผมมองอะไรไม่เห็นแล้วมันเกิดอะไรขึ้นผมตั้งตัวไม่ถูกไง
ครับ เออๆเหมือนกันเลย
ทีนี้ผมก็เลย เปิดโทรศัพท์
อืม
ซึ่งตอนนั้นเนี่ยโทรศัพท์มันมีอยู่ผมจำรุ่นไม่ได้แต่ว่าผมเปิดไฟ
ครับ อือฮึ
ไฟหน้าจอทิ้งไว้ได้
อืม
ผมก็เลยเปิดไฟหน้าจอเนี่ยซึ่งซึ่งผมนอนห้องของเพื่อนนะห้องของเพื่อนเอ่อ
ครับ
เพื่อนของเพื่อนแฟนเนี่ย
อืม
ครับผม ก็นอนห้องข้างส่วนแฟนเขา ส่วนเพื่อนเขาก็นอนกับแฟนเขา นะครับ แล้วทีนี้ พอช่วงที่ผมนอนไปเนี่ยคือมันก็รู้สึกครั่นเนื้อครั่นตัวแปลกๆอยู่แล้ว
อืมครับ
คือเรื่องแบบนี้คือผมเจอมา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 เออคือมันบ่อยพอสมควรนะฮะ
อื มๆ
ก็เลยรู้สึกไม่ค่อยดีแล้วแต่ว่าก็พยายามข่มตานอนเพราะว่ามันดึกแล้วกลับบ้านไม่ได้แน่นอน
ครับ เออๆ
ก็เลยนอน
ครับ
ก็เปิดทิ้งไว้อย่างนั้นอ่ะสักพักเรา
อืม
ผมหลับไปได้ประมาณสักไม่น่าจะเกินสิบนาทีครับ
อือฮึ ครับ
ผมรู้สึกแปลกๆมันรู้สึกหนาวๆขึ้นมาก็เลยลืมตาขึ้นมาจะมาปิดพัดลม
เออ ครับ
ซึ่งห้องนั้นก็ผมเปิดพัดลมทิ้งไว้ ก็พอลืมตาปุ๊บ
อืม
แต่ตัวขยับไม่ได้
ครับ
ครับผม
เกิดอาการเกร็ง
ตัวมันขยับไม่ได้ทีนี้พอมองไปรอบๆเนี่ยคือไฟมันไปสะท้อน
อืม ครับ
เห็นเป็นผู้หญิงคนหนึ่งเนี่ย
หือ
มานั่งอยู่ข้างๆแต่งตัวแบบแบบโบราณเหมือนเหมือนเหมือนแบบสกปรกสกปรกอะแต่แบบ
อือ ๆ ๆ ๆ ครับ อืมๆ
ผมเผ้าก็เหมือนกระเซาะกระเซิงนะครับ
กระเซอะกระเซิง อืม เห็นหน้าเห็นตาไหมครับ?
ก็เห็น เห็นหน้าครับเห็นหน้าเลย
อืม
คืออยู่ห่างกับผมเนี่ยประมาณไม่น่าจะเกินเมตรหนึ่ง
โอ้โฮ ครับ
อยู่ประมาณไม่น่าเกินเมตรหนึ่ง
เออๆ ๆ
ผมก็พยายามจะลุกลุกแล้วเขาก็เหมือนจะสวดมนต์สวดเหมือนเป็นคาถาหรือเป็นอะไรสักอย่างที่ผมฟังไม่รู้เรื่องเนี่ย
เออ ครับ ครับ
ผมฟังไม่รู้เรื่องแต่ว่าผมรู้ว่าเนี่ยมันมันเป็นภาษาอีกภาษาหนึ่งมันไม่ภาษาเราแล้วแหละแต่ว่าเราก็พยายามจะสู้เหมือนจะสู้กันนะครับผมก็จะลุกให้ได้แล้วเขาก็ไม่ให้ผมลุก
อืม ๆ ครับ เออ เออ
ก็เลยขอโทษครับ <coughs> ก็เลยพยายาม
อืม
สวดมนต์เขาก็ไม่ยอมเขาก็ไม่ยอมปล่อย
ครับ ครับ
จนสุดท้ายเราด่าเราด่าด่า
อืม
ด่าไปสารพัดคำที่นึกออกเลย
เออๆ ครับ
สุดท้ายเขาก็ไม่ยอมพอเราบอกว่างั้นขอให้แค่คำว่าขอให้คำเดียว
เออ เออ
แล้วเราก็ลุกได้พอเราลุกขึ้นปุ๊บเราก็เปิดไฟ
เออ
วิ่งไปเปิดไฟปุ๊บ
ครับ
แล้วเราก็ตะโกนท้าเลยทีนี้พอไฟมันสว่างแล้วนะ
อืม ครับ
ผมก็ตะโกนท้าเลยมามาออกมาเลยมาเจอตอนนี้เลยมาให้เห็นหน้าต่อต้าเนี่ย
เออๆๆ เออ
อย่ามาตอนมืด
เออ
อะไรเงี้ย
ครับ
สักพักไฟดับอีกทีทีนี้ผมก็เคาะห้องเพื่อนแล้ววิ่งไปเคาะห้องเพื่อนเคาะห้องเพื่อนเพราะว่ากุญแจรถเนี่ยอยู่กับเพื่อน
เหรอเออ ๆๆ เออ
ผมก็เลยวิ่งไปเคาะห้องเพื่อนบอกเฮ้ยเปิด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 ประตูเลยเปิดเดี๋ยวนี้เลยนะมันก็ยื่นมือยื่นกุญแจออกมา
ครับ เออ
เรายังไม่ได้พูดเลยว่าเราจะกุญแจรถนะแต่เพื่อนน่ะยื่นกุญแจรถออกมา
ครับ อืม ๆ
เราก็คว้ากุญแจปุ๊บแล้วก็วิ่งออกแล้วมันเป็นชั่วโมงเดียวกันกับ
อืม ครับ
ที่ผู้หญิงคนนั้นพยายามวิ่งใส่เรา
เหรอ?
แล้วผมก็ชากประตูออกผมวิ่งออกเลย
เฮ้ย
วิ่งออกเลยปุ๊บเนี่ยแล้วเราไม่ได้หันหลังไปมองใช่ไหมครับผมก็สตาร์ทรถปุ๊บแล้วก็บิดออกเลยแล้ว
เออ ๆๆ เออ
แล้วรถมันไปตกหลุมอะฮะ
ครับ
พอตกหลุมปุ๊บรถมันคว่ำผมก็ล้มรถก็ไปทางคนก็ไปทาง
อืม ครับ
แต่ผู้หญิงคนนั้นน่ะมายืนอยู่หน้าบ้านเรียบร้อยแล้ว
อ้าว
แล้วผมพอผมหันมาปุ๊บที่บ้านเนี่ยผมเห็นว่าตามมาหรือเปล่าพอเห็นผู้หญิงคนนั้นยืนอยู่หน้าบ้านปุ๊บผมก็คว้ารถผมบิดออกเลย
เออ ๆ ครับ อา ครับ
แล้ววันนั้นผมก็กลับไม่ได้
เออ
ผมก็เลยต้องไปนอนที่เออหน้าเซเว่น
อะฮะ
ไปนอนอยู่ตอนจนเช้าเลยครับผมก็กลับมาหาเพื่อนมารับเพื่อนเพื่อจะกลับบ้านด้วยกัน
ครับ ๆ อืม
ทีนี้ช่วงที่ผมมารับเนี่ยผมก็คุยให้ฟังว่าเนี่ยเมื่อคืนเอออย่างนี้นะ
อืม
แฟนเพื่อนก็คือไม่เชื่อ
ครับ
แฟนเขาก็บอกเขาอยู่ไม่เห็นมีอะไรเลย
เออ
เพื่อนเขาอยู่ก็ไม่เห็นจะมีอะไรเลยอะไรเงี้ย
เขาไม่เคยเจออะไรเลย
เขาไม่เคยเจออะไรเลยครับ
แต่พอมาเป็นเราปุ๊บ เรากลับเจอ
ใช่ครับผมก็
เออทำไมอะ?
อ่าแล้วผมก็คุยคุยให้ฟังแล้วผมบอกแล้วเพื่อนผมก็ถามผมมาคำนึงว่าเอาแล้วเมื่อคืนเอากุญแจรถไปได้ไง
เออ เออ
ผมบอกว่าอ้าวก็หยิบส่งมาให้ไม่ได้หยิบไม่ได้ตื่นไม่ได้ยินไม่รู้เรื่องเลย
เฮ้ย จริงเหรอ ขนลุก อืม
เขาบอกผมผมไม่ได้ตื่นเลยนะแล้วใครส่งกุญแจรถให้ผมแล้วผมยังไม่ได้บอกเลยว่าผมจะเอากุญแจรถเพราะว่าผมเคาะประตูผมมานึกนึกเออเรายังไม่ได้บอกเลยว่าเราจะเอากุญแจรถเรารู้ได้ไงว่าเราจะเอากุญแจรถ
อือ ๆ ๆ ครับ อ้าว เออ เฮ้ย ๆ เออ
พอเขาส่งกุญแจรถเหมือนเขาไม่อยากจะให้ผมอยู่ที่นั่นน่ะเขาพยายามจะไล่ผม
ๆ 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 เออ
ช่วงที่ว่าเขาสวดอะไรเนี่ยผม
เออ
เล่าให้ฟังย้อนนิดนึงก็คือ
ครับ ๆ
มันเราฟังมันเป็นภาษาที่เราฟังไม่รู้เรื่องใช่ไหมพี่ป๋อง
อืม
แต่ว่า เราเข้าใจอ่ะ
ครับ
คือคือเหมือนกับเขาสวดเราก็สวด เราก็สวดมนต์เหมือนกัน
เออ ครับ
เราก็บวชเรียนมาอย่างเงี้ยเราก็สวดมนต์
เออ ๆ ๆ ๆ
ก็เหมือนกับเขาสู้กันเขาบอกว่า ขอโทษนะครับคือผมพูดประมาณว่า
ครับ ๆ
มึงคิดคือคือเขาไม่ได้พูดแต่ว่าเราเข้าใจเป็นอย่างนั้นน่ะ
อืม เป็น เป็นการเหมือนสื่อกันทางจิต
ใช่ใช่เขาบอกว่ามึงคิดว่ากูจะเข้าแทรกมึงไม่ได้เหรอ
อืม อืม
แล้วเขาก็หัวเราะอะไรประมาณเนี้ย
ค รับๆ
เออ
เฮ้ย ตื่นเต้นจังเลยเรื่องเนี้ย เออ ๆ อะฮะ แล้วยังไงครับ?
ครับก็ก็ผมก็ก็ก็ไม่ได้ไปที่นั่นอีกเลยครับเพื่อนให้เข้าบ้านตอนเช้าผมก็ไม่เข้า
เออ ครับ
แล้วจนจนจนตอนหลังมาเนี่ย เพื่อนผู้หญิงเนี่ยเพื่อนของเพื่อนผู้หญิงเนี่ยเป็นซึ่งซึ่งเขามีมีแฟนเหมือนกันเขาก็พาแฟนเขามานอน
อืม ครับ เออ เออ
เจอเหมือนกัน
เจอแบบเราไหม?
เจอเจอรู้สึกจะเจอไม่หนักไม่หนักเท่าเราเพราะว่าเขาออกเลยพอเขามาเขาเข้ามาเห็นผู้หญิงแปลกๆยืนอยู่หลังบ้านแล้วเขาออกเลย
เหรอ เออ ครับๆ เหรอครับ คือของเราเนี่ย
เขาเห็นปุ๊บพอพอเขาเปิดเข้าบ้านเขาเห็นเลยไง
อืมของเราเจอหนักสุด
แล้วเขาก็ออกเลยเขาบอกเขาไม่เข้า
เหรอครับ?
แต่แต่ตัวแฟนเขาก็ไม่เห็นเหมือนกัน
เออ
คือเหมือนกับว่าเหมือนจะเป็นแต่ผู้ชายที่เห็นนะฮะแต่ผู้หญิงไม่เคยมีใครเห็นนะ
ๆ ๆ ๆ ครับ อ๋อ เหรอ
ครับ
เออคือคือจะเจอแต่ผู้ชายอืม
ก็เลยให้ถามเจ้าของบ้านนะเจ้าของบ้านเขาบอกว่า ไม่มีหรอกนะคนตายในบ้านเนี้ยแต่ว่าถ้าตอนก่อสร้างเนี่ยก็คือพวกต่างด้าวเขามาสร้างแต่ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นเปล่า
อือ ๆ ๆ ครับ พวกคนงาน
แต่คนตายในบ้านไม่มี
คนงานต่างด้าวที่มาก่อสร้างที่นี่
อ่าแต่ตอนแต่ตอนสร้างอ่ะคือเป็นคนงานต่างด้าวเขาคือเจ้าของบ้านเนี่ยเขาเป็นคนเหมือนกับไปเหมามาครับ
อาจจะเกิดอุบัติเหตุหรืออะไรก็ไม่รู้ เออ ครับๆอืมๆ
เหมามาแล้วคราวนี้คือเขาก็รู้ว่ามีมีต่างด้าวมาทำงานให้
ครับ อืม แต่ก็ไม่รู้ว่ามีคนไหนตายเสียชีวิตไป
ครับผม
อะไรยังไงหรือเปล่าเนี่ยไม่รู้
คือคือเขาไม่รู้ไงครับเขาไม่รู้
เออ ๆ นะครับ แต่ที่สังเกตได้ก็คือจะ ผู้ชายจะโดนหลอก
ใช่ใช่
มักจะเป็นคนเห็น แต่ถ้าเป็นผู้หญิงเนี่ยไม่เคยเห็นไม่เคยเจอ
ใช่ก็คือคือสุดท้ายเขาก็ย้ายนะครับเพราะว่า
อืม ครับ
พอแฟนเอ่อแฟนของผู้หญิงอีกคนหนึ่งอ่ะ
เออ
เขาเจอเขาก็อยู่ไม่ได้แล้วเขาก็คือย้ายออก
ครับ เหรอครับ?
ทั้งทั้งที่เขาไม่เจอแต่เขาก็ย้ายออกกันเขากลัวเจอ
เออ ๆ ๆ ๆ นะครับ นั่นคือเหตุการณ์ทั้งหมดนะครับ
ครับผมครับ
เออ คุณน็อต ป๋องถามนิดหนึ่งย้อนกลับไปหน่อย อาการเกร็งตรงนั้นเนี่ย มันขยับอะไรไม่ได้เลยใช่ไหม จะแขน จะขา จะอะไรอย่างเงี้ย
คือคือเหมือนจะผงกหัวขึ้นแต่มันไม่ขึ้นนะครับคือพยายามคือคนเราจะลุกครั้งแรกนี่คือพยายามจะผงกหัวขึ้นมาก่อนนะฮะแต่แค่ผงกหัวเนี่ยเราก็ได้แค่เหล่ตาเพราะว่ามันผงกไม่ขึ้นนะ
เหรอ เออ ๆ ครับ อืม เหรอ เออ ๆ ตอนนั้นปากเปิกขยับอะไรได้ไหมครับ?
ครับผม ไม่ได้ครับ
ไม่ได้เลย
ครับคือคือที่ผมด่าอะไรเขาเนี่ยผมก็ด่าในใจ
เหรอ เออ ๆ ๆ
เหมือนกับเหมือนกับเถียงกันในใจอะไรอย่างเงี้ยคือเหมือน
ครับ ไม่ได้มีเสียง
คือคนมาเราบางครั้งเนี่ยความความกลัวพอมันถึงที่สุดแล้วมัน
อืม ครับ
มันจะกลายเป็นความกล้าฮะ
มันปรับเป็นความโมโห เป็นความกล้าเลย
ใช่ใช่มันมันโมโหแต่ทีนี้ไอ้ความโมโหเนี่ยมันก็คือเป็นแค่ชั่วแวบเดียวไง
อืมๆ ๆ ครับ อ้อ ๆ
<laughs> ช่วงที่ไฟดับอีกรอบหนึ่งผมก็สติแตกแล้วตอนนั้นก็เอาตัวไม่อยู่แล้ว
เออ ๆเป็นบเป็น เป็นผม เป็นผมก็สติแตกเหมือนกัน ไอ้ตอนที่ไฟดับไอ้รอบ สอง อะ ที่มันพึบอะ เออ นึกอารมณ์ออกเหมือนกันนะครับตอนนั้นเสียงที่เปล่งออกมา
ครับผม ครับผม
ก็คือเปล่งออกมาไม่ได้ เป็นการด่าเป็นการว่าในใจมากกว่า
ไม่ได้ครับไม่ได้ ครับครับ
นะครับ ผมเผ้ากระเซอะกระเซิง หน้าตามอมแมม ใส่เสื้อแต่งตัวยังไง
ครับผม
กางเกงกระโปรงยังไงครับ?
ถ้าดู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 ลักษณะเขาแล้วก็ใกล้เคียงกับคนงานก่อสร้างนะฮะ
อืม เหรอครับ
แต่ทีนี้คือทางหรือว่าป้าเขาไม่เล่าให้ฟังผมก็ไม่แน่ใจ
เออๆครับ เออ ก็ไม่แน่นะ
ครับผม
เออ นะครับ นั่นก็คือเหตุการณ์ทั้งหมดนะ
ครับผมครับ
โอ้โฮ นะครับ เป็นเหตุการณ์เดียวเปล่าครับคุณน็อตที่เจอ มีเหตุการณ์อื่นอีกไหม?
อ๋อคือผมเคยโทรมาเล่าในรายการพี่ป๋องเนี่ยสองครั้งแล้วแต่ช่วง
อ้าว เหรอ
เวลาห่างกันประมาณสักสามปีได้
โอ้โฮ สาม ปีมาทีหรือไงครับ?
ครับผม ก็ตั้งแต่คือผมตอนนั้นผมเล่าครั้งแรกก็คือผมอยู่ที่โรงเรียนในร้อย
อืม อ๋อ ครับ ๆ
ครับแล้วผมก็ ย้ายไปอยู่ที่หัวหินก็คือเล่ามาอีกรอบนึง
อืม เออ เหรอครับ
แล้วก็มาอยู่ที่กระทุ่มแบนเนี่ยครับ
เออ ๆ ๆ เออ ยังไงก็ติดตามรายการเราไปเรื่อยๆ
คือผมเจอเจอเยอะแต่ว่าที่ว่าเจอจังๆเนี่ย
อ
มันมันมีแค่เนี้ยที่ว่าเจอจังๆแบบคือเราไม่ข้องใจเลยที่ว่าเราเจออย่างเงี้ย
ืม ๆ ๆ ครับผม เออ อือฮึ เกิดถ้าเกิดโอกาสหน้าเจอไอ้เหตุการณ์แปลก ๆ แบบนี้อีก ก็อย่าลืมโทรมาคุยกันนะ
ครับครับพี่ป๋องเดี๋ยวผมถามพี่ป๋องนิดนึงพี่ป๋องว่า
นะครับ ได้ครับ
ผีกับคนตายอะไรน่ากลัวกันครับ
ก็ต้อง ผม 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 ผมตอบอย่างงี้ก็แล้วกันนะ คือจริง ๆ ผมก็คงกลัวทั้ง สอง อย่างอะ คือผีผมก็กลัว คนตายผมก็กลัวอะ
ผมว่าผีเนี่ยมันยังแน่ผมคืออาชีพผมผมเจอคนตายเยอะนะ
อืม ครับก็ใช่อะสิ
คือ ผมว่าคนตายน่ากลัวนะมันมัน
เหรอครับ
มันเห็นจริงๆอ่ะแล้วมันหนีไปไหนไม่ได้อย่างเงี้ย
เออ ๆ ๆ ครับ ครับ มันแล้วแต่มุมมองเหมือนกันนะ บางคนอาจจะกลัวอย่างหนึ่ง
อืม
อีก ไม่กลัวอีกอย่างหนึ่ง บางคนอาจจะกลัวอีกอย่างหนึ่ง แต่ไม่กลัวอีกอย่างหนึ่ง แต่ผมอะน่าจะกลัว สอง อย่าง <chuckles>
<laughs> ครับผม
นะครับ เอาครับ ขอบคุณมากครับ
ครับผมครับ
นะครับ ยังไงก็ดูแลสุขภาพนะ สวัสดีปีใหม่ล่วงหน้านะครับ
ครับสวัสดีปีใหม่ครับพี่ป๋องครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ
เดอะช็อคย้อนยุค